ทุกคนมีปัญหาแบบนี้ไหม ติดกล้องที่ไหนภาพก็ไม่ชัด ไม่ทนแดด ติดไปก็ร่อนหล่น ติดกล้องที่ไหนก็มีกล้องเดียว แต่ที่นี่ให้ถึง สาม กล้อง DENGO TRIVIEW GPS กล้องติดรถ สาม มุมมอง ให้ภาพที่คมชัด Full เอช ดี ภาพชัดเห็นทะเบียนแบบนี้ ใช้งานได้ทั้งกลางวันและกลางคืน ภาพสว่างชัดทั้งแสงและเงา ใช้งานได้แม้แสงจะน้อย ดีไซน์ สาม กล้อง แสดงผลบนหน้าจอขนาด สาม นิ้ว น้ำหนักเบา ติดแล้วไม่ต้องกลัวหล่น บันทึกภาพได้หลากหลายทิศทาง เลนส์กล้องปรับหมุนได้ สามร้อย องศา เก็บภาพครบ ไม่ว่าจะเป็นกล้องหน้า กล้องหลัง หรือว่ากล้องในห้องโดยสาร พร้อมให้มุมมองที่กว้างถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา มองเห็นทุกเหตุการณ์ ไม่พลาดทุกการเคลื่อนไหว ในส่วนของกล้องหลังให้สายยาวมากถึง หกจุดเก้า เมตร จะติดด้านนอกหรือด้านในก็สามารถทำได้ กล้องหลังกันน้ำกันฝน เหมาะกับการใช้งานในทุกรูปแบบ จี พี เอส บอกตำแหน่งเป๊ะ ระบุพิกัดและความเร็วของรถได้ สามารถบอกตำแหน่งได้อย่างแม่นยำ พร้อมทั้งดูย้อนหลังได้ว่าเคยผ่านที่ไหนมาบ้าง การติดตั้งบอกเลยไว้ง่ายๆ แค่ทำความสะอาดบริเวณที่จะติด ติดฟิล์มใสกันรอยเข้าไป ใส่เมมรองรับสูงสุดที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก ติดกล้องไว้บนฟิล์มใส เก็บสายไฟนิดหน่อย เสร็จแล้วเชื่อมต่อ Wi-Fi กับแอปพลิเคชัน เชื่อมต่อง่าย ดาวน์โหลดไฟล์สะดวก สำหรับใครที่อยากดูภาพจริงหรือภาพย้อนหลังก็สามารถดูได้ ฟังก์ชันเสริมอื่นๆ เขาก็มีมาให้กับ G-Sensor ฟังก์ชันที่ขาดไม่ได้ในกล้องติดรถ เอาไว้สำหรับล็อกไฟล์สำคัญเวลาที่เกิดอุบัติเหตุ ไม่ให้ไฟล์หายหรือถูกวนซ้ำ Parking Mode ฟังก์ชันสำคัญป้องกันขณะจอด เมื่อเกิดแรงสั่นสะเทือนกับตัวรถ กล้องจะเปิดอัตโนมัติเพื่อบันทึกภาพขณะเกิดเหตุ Loop Recording อีกฟังก์ชันที่ต้องมีกับการบันทึกวนซ้ำอัตโนมัติ ช่วยกล้องสามารถบันทึกภาพได้อย่างต่อเนื่อง โดยกล้องจะทำการลบไฟล์ที่เก่าที่สุด และบันทึกไฟล์ใหม่ทับไปแบบอัตโนมัติ DENGO TRIVIEW GPS สาม กล้องในตัวเดียว ใช้งานโคตรง่าย ภาพชัด จี พี เอส เป๊ะ ดาวน์โหลดไฟล์ก็ง่าย ดูผ่านมือถือก็ดี สำหรับคนที่สนใจปกติราคาอยู่ที่ สองพันสามร้อยเก้าสิบ บาท แต่วันนี้รับไปเพียง หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาท ใช่แล้วครับ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาท สินค้าคุณภาพขนาดนี้ รับประกันศูนย์ไทย หนึ่ง ปีเต็ม ใครที่กำลังมองหากล้องติดรถยนต์ที่ราคาคุ้มๆแบบนี้ จิ้มลิงก์หรือกดที่ตะกร้า พร้อมบริการเก็บเงินปลายทางทั่วประเทศไทย